ฟรีแลนซ์คือผู้ที่ทำงานอิสระไม่ขึ้นตรงกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง สามารถเลือกงานเวลาและสถานที่ทำงานได้ตามความเหมาะสม โดยจะได้รับค่าจ้างตามชิ้นงานหรือโปรเจกต์ที่ทำสำเร็จ นางสาวภัทรวดีทวีงาม อายุ ยี่สิบสาม ปี เคยทำงานประจำที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในมหาสารคาม ประมาณ หนึ่ง ปี ตำแหน่ง Reception Sales Content Editor ก่อนจะลาออกมาเป็นช่างแต่งหน้าเป็นธุรกิจเล็กๆของตนเอง สาเหตุที่เลือกงานฟรีแลนซ์ ที่ออกมาทำงานฟรีแลนซ์แบบเต็มรูปแบบ
สาเหตุที่เลือกออกมาทำงานฟรีแลนซ์แบบเต็มรูปแบบนะคะ เพราะว่า แบมเองนะคะ ชอบเป็นนายตัวเองแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ชอบแบบว่า ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าชอบทำแบรนด์หรือทำอะไรของตัวเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราสามารถที่จะควบคุมงานได้ แล้วก็สามารถที่จะ ออกแบบ งานชิ้นงานนะคะในแบบที่เราต้องการได้แบบว่า ดีนะคะ ทุกคนก็คือ ชอบเป็นเจ้านายตัวเองนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็เลยเลือกงานฟรีแลนซ์นะคะ เอ่อแล้วก็ไม่เรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ manage ได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะทำงานวันไหน ถ้าเกิดว่าเราวันนี้เราไม่ว่าง หรือว่าเรามีกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องไปทำกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไม่รับงานได้นะคะ อืม
ปัจจุบันทำงานฟรีแลนซ์ที่ใดบ้าง แต่ละที่การทำงานเป็นอย่างไร
ปัจจุบันนะคะ แบมทำงานฟรีแลนซ์ที่บ้านนะคะทุกคน แบมทำเป็นเหมือนแบบว่าสตูดิโอนะคะ แล้วก็ มีไปแต่งหน้านอกสถานที่บ้างนะคะ แบบว่าตาม โรงเรียนตามมหาลัยหรือว่าตามหอพักนักศึกษาที่แบบว่าเขาจ้างไปนะคะ ตามต่างจังหวัดนะคะ ขอนแก่นหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ ก็จะไปนะคะ แต่ถ้าไกลมากก็ไม่ได้ไปนะคะ อืมใช่ค่ะ
การทำงานฟรีแลนซ์แตกต่างจากงานประจำอย่างไรในมุมมองของคุณ
งานฟรีแลนซ์นะคะกับงานประจำนะคะสำหรับแบมต่างกันตรงที่ว่างานฟรีแลนซ์เนี่ยเราจะได้เงินจากผลลัพธ์ที่เราทำนะคะ เราทำมากนะคะ ขยันมากเราก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ ตามความขยันของเราแล้วก็ตามผลลัพธ์ที่เราทำนะคะ แล้วก็ งานประจำเนี่ยเราก็จะได้เป็นเงินเดือนนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าคอมหน่อยนะคะ ตามความขยันก็คือหาลูกค้าอะไรอย่างนี้เนาะเนาะตามตามความแบบว่าขยันของเราเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็จะมีเงินเดือนที่มันคงที่อยู่แล้วนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ใช่ ความแตกต่างมันประมาณนี้แหละ แล้วก็ความคิด ที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้รวดเร็วนะคะ ของฟรีแลนซ์นะคะ ของการแบบว่าทำ ออกมาทำฟรีแลนซ์ด้วยตัวเองเนี่ย มันสามารถที่จะ งานมันโฟลว์ขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องแบบอยู่ในกรอบหรือในขอบเขตที่ใครตั้งเอาไว้นะคะเราก็ทำในแบบที่เราแบบว่าชอบได้เลย
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงินและคุณภาพชีวิตในแต่ละรูปแบบงาน
เอ่อความคิดของแบมนะคะในการแนวความคิดของแบมเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็ความมั่นคงนะคะสำหรับแบมคือ สำหรับแบมคือการเงินเนี่ย เราต้อง manage อยู่แล้วล่ะก็คือเราต้อง เราจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรากินเราใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะแบมก็มีทำเอาไว้เป็นแบบว่าเออเดือนนี้นะคะซื้อกับข้าวเข้าบ้านเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ เอ่อความมั่นคงนะคะมัน จริงๆแล้วอ่ะความมั่นคงของแต่ละคนต่างกันนะคะทุกคนสำหรับแบมคือความมั่นคงของแบมคือ มีปัจจัยสี่เนาะ แล้วก็เออมีบ้านมีรถมี มีของกินของใช้นะคะตามปกติไปแล้วก็ มีเงิน ไว้กินนะคะโดยที่แบบเราไม่ไว้เลี้ยงครอบครัวโดยที่เราไม่แบบ ไม่ ต้องมาคิดมากในแต่ละเดือนนะคะว่า มันจะพอไหมอืมใช่มันไม่ต้องมานั่งคิดมากในแต่ละเดือนว่าเงินจะพอไหมเงินจะพอไหมซึ่ง เราก็ อันนั้นแหละมันคือแบบความมั่นคงสำหรับแบมแล้วนะคะอืมใช่
นางสาวสุภัตรายอดแก้วอายุ สามสิบสี่ ปี เคยทำงานประจำที่เซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ สิบ ปีแห่งหนึ่งในอุดรธานีก่อนจะลาออกมาเป็นแม่ค้าการตลาด สาเหตุที่เลือกงานฟรีแลนซ์ที่ออกมาทำงานฟรีแลนซ์แบบเต็มรูปแบบ
สาเหตุที่เลือกงานและทำงานฟรีแลนซ์แบบรูปเต็มรูปแบบนะคะ ก็เพราะอยากเป็นอิสระในการทำงาน เข้างานเวลาไหนก็กำหนดเอง แต่งตัวยังไงก็ได้ตามใจเรา แต่ต้องเรียบร้อยถูกกาลเทศะเท่านั้นค่ะ อะไรที่เป็นแรงจูงใจในการลาออกจากงานประจำนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าจำเจอยู่กับที่ และการทำงานไม่มีความสุข
ปัจจุบันทำงานฟรีแลนซ์ที่ใดบ้าง แต่ละที่การทำงานเป็นอย่างไร
ภูมิใจที่เป็นแม่ค้านะคะ ขายของมาแล้วสามปีค่ะ คือใช้ชีวิตแบบอิสระ มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วเรามีเวลาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ไปขายสินค้า ได้ตั้งหลายที่ค่ะ ถ้าเรามีทำเลในการขายสินค้า เราจะไม่มีวัน อดค่ะ
การทำงานฟรีแลนซ์แตกต่างจากงานประจำอย่างไรในมุมมองของคุณ
งานฟรีแลนซ์แตกต่างจากงานประจำยังไงเหรอคะ งานประจำจะเคร่งทุกอย่างค่ะ ทั้งเวลาและการแต่งกายก็ต้องอยู่ในกฎของบริษัทที่จ้างเรานะคะ เราต้องทำตามกฎทุกอย่างค่ะ ส่วนฟรีแลนซ์พร้อมทำงานหรือเข้างานเวลาไหนก็ได้แบบชิลๆค่ะ ไม่เครียดมาก และการใช้ชีวิตของเราก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความมั่นคงทางการเงินและคุณภาพชีวิตในแต่ละรูปแบบงาน
ความมั่นคงทางการเงินและคุณภาพชีวิตฟรีแลนซ์รายได้อาจจะไม่คงที่นะคะ แต่ก็ทำให้อยู่ได้ถ้าเราใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและประหยัด แบ่งใช้แบ่งเก็บเป็นสัดส่วน การใช้ชีวิตก็ไม่ยุ่งยากแล้วค่ะ ส่วนแบบงานประจำนะคะ การเงินมั่นคงทุกอย่างคือลงตัวสุดๆเลยค่ะ แต่เรื่องของเวลาอาจจะไม่เป็นอิสระเท่าไหร่ อืม แต่ก็ถือว่ารูปแบบงานฟรีแลนซ์และงานประจำก็ดีทั้งคู่นะคะ ไม่ได้แย่เลย ใครที่